อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครั้งนะครับ สำหรับวิดีโอชุดที่ สอง นี้ผมจะมาสอนใช้คำสั่ง รับ Input ทางคีย์บอร์ด ซึ่งในภาษา C เราก็จะคุ้นเคยกับคำสั่ง scanf อะไรพวกนั้น ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้รับ Input ทางคีย์บอร์ด ซึ่งมันจะมีความเออการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะง่าย ส่วนใน Java นี้ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อน ก่อนอื่นเลยผมสร้างคลาสขึ้นมาคลาสหนึ่ง มีชื่อคลาสว่า test input แล้วกัน แล้วก็ทำการสร้าง สร้าง method main ภายในคลาส พอคุณสร้าง method main ภายในคลาสเสร็จเนี่ย คุณก็มาสร้าง object ตัวหนึ่งของคลาส scanner ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า in แล้วกัน ข้างในวงเล็บของชื่อคลาสตัวตัวหลังเนี่ย ให้คุณใส่คำว่า system dot in ลงไป มันเหมือนบอกให้รู้ว่าจะมีการรับ input เข้าไป หรือว่าเป็นคลาสที่ใช้ในการรับ input ซึ่งตัวนี้เมื่อเมื่อคุณพิมพ์ชุดคำสั่งที่ใช้ในการสร้าง Object ของ class scanner เสร็จเนี่ย มันจะปรากฏว่า มันมี error แดงๆอยู่ข้างใต้ข้อความ คือมันไม่สามารถใช้งานได้ คุณต้องทำการ import ตัวแพ็กเกจที่จะใช้งานเข้ามา ก็คือมันอยู่ใน java dot util dot scanner อันนี้ถ้าคนจำได้ก็จะ import แบบนี้เลย ส่วนบางคนที่หัดเขียนใหม่ๆ เอาแล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ในแพ็กเกจไหนคลาสอะไรอย่างไรยังไง มันถือว่าค่อนค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาระดับชาติพอสมควร แต่ว่าผมมีคีย์ลัดที่จะทำการ import ไฟล์ให้โดยอัตโนมัติ ให้คุณกด Ctrl Shift O ถ้าคุณไม่รู้ ให้คุณกด Ctrl Shift O พร้อมกันหนึ่งครั้ง มันก็จะทำการ import ตัวแพ็กเกจที่เก็บค่านี้เอาไว้มาให้คุณ อันนี้ก็จดไว้ก็ดีนะครับ มันเป็นคีย์ลัดที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์พอสมควร แล้วก็ผมจะประกาศตัวแปร string ขึ้นมาตัวหนึ่งมีชื่อว่า name แล้วก็ประกาศตัวแปร double ขึ้นมาตัวหนึ่งมีชื่อว่า age ก็คือเก็บชื่อกับอายุนั่นเอง ถ้าผมจะ จะรับ input name เข้ามา ผมก็ใส่ตัวแปรชื่อตัวแปรไปเลย name เท่ากับ in in dot ด้วยชื่อ method method ที่ใช้ในการรับ input ก็คือ method ที่มีชื่อว่า next ทั้งหลาย พวก next ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อ่า เมื่อผมใส่ next เท่ากับ in dot next คุณต้องสังเกตอย่างหนึ่งว่า สมมติคุณประกาศตัวแปรเป็นชนิด double เวลาคุณจะใช้ คุณก็ต้องเอาชื่อ object คือในที่นี้ก็คือชื่อ in object ชื่อ in เนี่ย มา dot ด้วย method เนี่ย method method ชื่อ next เนี่ย มันจะมี เขาเรียกอะไรล่ะคำอธิบายข้างหลัง อย่างตัวนี้ก็คือใช้กับชนิดข้อมูลที่เป็น string แต่ถ้า age คุณประกาศเป็น double คุณก็ต้องใช้กับชนิดข้อมูลที่เป็น double ใช้รับกับชนิดข้อมูลที่เป็น double เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ next double แต่ถ้าเป็น int คุณก็ต้องใช้ next int long ก็ใช้ next long อะไรต่างๆ นานาไป แล้วแต่กรณี ในที่นี้ผมก็จะใช้ next double เพราะว่าตัวนี้ผมรับเป็น double เรามาพิมพ์ข้อความโชว์กันสักหน่อย ผมพิมพ์ name แล้วก็ตัวที่สองผมพิมพ์ อายุ age ออกมานะดังตัวอย่าง คำสั่งนี้ก็คงไม่มีใครจะสงสัยอะไร เพราะว่าเป็นคำสั่งแสดงข้อมูลออกทาง จอภาพธรรมดา ไอตัวเครื่องหมายบวกนี่ก็คือการต่อข้อความ ที่เป็นสตริงนั่นเอง พอผมพิมพ์เสร็จผมก็จะลองรันดูละทีนี้ run as Java application ก็กดโอเค คุณจะเห็นได้ว่ามันไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลยบนหน้าจอ ไม่รู้จะใส่ข้อมูล input ตรงไหนช่องก็ไม่มีให้ใส่ ไม่รู้จะใส่ตรงไหนอะไรยังไง ให้คุณมาที่แถบ แท็บคอนโซลตัวนี้ ของตัว Eclipse แล้วให้คุณคลิกที่พื้นที่ว่างๆตรงนี้หนึ่งครั้ง พอคุณคลิก ตรงพื้นที่ว่างๆเนี่ยหนึ่งครั้งมันจะปรากฏเคอร์เซอร์ให้คุณพิมพ์ อ่า คุณลองพิมพ์ลงไปเลย นี่ถ้าผมพิมพ์ไปชื่อผมณัฐพลอายุ ยี่สิบ มันก็จะปรากฏข้อความมา ให้ตรงกับ input ที่เราป้อนเข้าไปณัฐพล age ยี่สิบ อืม แต่ว่า method ตัวเนี้ย ตัว next เนี่ย ถ้าคุณจะใช้รับข้อความชนิด string นะ คุณต้องระวังอย่างหนึ่ง ระวังอะไรอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้คุณดู ลองรันใหม่อีกหนึ่งครั้ง ผมใส่ณัฐพล แต่ผมเผอิญอยากใส่นามสกุลข้างหลัง enter จะใส่อายุ มันกลับ error มัน error เพราะว่าตัวเนี่ย มันมองเป็น string ตัวแรกที่รับเข้าไป แต่ตัวเนี้ยมันจะมองเป็นชนิดข้อมูล double ที่รับเข้าไปเป็นตัวที่สอง พอมองชนิดข้อมูลเป็น double แต่เราเผอิญว่าเราป้อนข้อมูลที่เป็น string เข้าไป มันทำให้เกิด error เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการรับเป็นชุดข้อความยาวๆ โดยมีการเว้นวรรคหลายครั้ง ให้คุณเปลี่ยนตัว next เนี่ยให้เป็น next line ซะ พอคุณเปลี่ยนเป็น next line แล้วคุณลองรันใหม่อีกรอบหนึ่ง พอคุณรันใหม่อีกรอบหนึ่งคุณใส่ชื่อเว้นวรรคแล้วก็นามสกุล แล้วใส่อายุลงไป มันจะใช้ได้ปกติ เพราะว่า next line เนี่ยมันคือการรับข้อมูลเป็นชุดข้อความยาวๆ โดยที่วรรคอะไรเนี่ยมันก็จะมองเป็นตัวเดียวกันเลย แต่ถ้าคุณใช้ next ธรรมดาเนี่ยมันจะมองเป็นการรับข้อมูลอีกตัวหนึ่งไปเลย ซึ่งจะทำให้เกิด error ได้ง่าย ก็ตัวนี้อยากให้ลองเอาไปสร้าง Object ของ Class Scanner แล้วก็ลองใช้ method พวก next ทั้งหลายดูเพื่อใช้รับ Input ทางคีย์บอร์ดนะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็มีเพียงเท่านี้